และแล้วก็มาจนได้ น้อง Nook Wasteland Park ไม่ผิดหวังกับการรอคอยจริง ๆ ครับ น้องมาทั้งหมด 8 แบบ และอีกหนึ่ง secret งาน art บนแพ็กเกจคือสวยมาก ๆ เลยครับ แต่เดี๋ยว 7.7 นี้ 52 Toy ในบ้านส้ม เขามีโปรดีๆ มาเพียบจดกันไว้ก่อนเลย กลับมาที่น้อง Nook packaging คือตาแตกไม่รีรอ ไปแกะจุ่มแรกกันเลยดินแดนรกร้างจะมีอะไรบ้างนะ โอเค มาแบบสดใสเลยครับ น้องตัวนี้ตาน้องใสมากๆ น้องมาในทรงผมที่แปลกใหม่สุดๆเลยครับ เป็นให้ชื่อทรงว่ามายองเนสบอยและดอกกุหลาบที่แซมบนตัวของน้อง สื่อได้ถึงความสดใสภายในใจ แม้พื้นที่ที่อยู่จะรกร้างแค่ไหนก็ตาม และตัวที่ 2 น้องมาพร้อมกล่องกระดาษที่คลุมอยู่บนหัว เป็นลุคแรกสำหรับการมาเยือนในพื้นที่แห่งนี้ บอกตรงๆครับว่าของจริงเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ prop คือแน่นสุดๆ ใบหน้าของน้องคือซึมสุดๆเลยครับ และไม่ว่าจะยังไงชีวิตก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป น้องขอใช้เวลาสักพักในการตกปลาเพื่อประทังชีวิต มีน้องแมวคอยดันหลังด้วยครับ น่ารักสุดๆเลย ชอบ detail ตรงนี้มากๆ มาครับ ตัวต่อไป น้องพร้อมออกลาดตระเวน ขอดูหน่อยสิว่าน้องจะเจอใครบ้าง และเพื่อนร่วมทางตัวสำคัญ ก็มีแค่น้องนกตัวนี้แหละครับ มีนกเป็นเพื่อน ก็ดีกว่ามีเพื่อนที่ชอบนก เอ้ย เกี่ยวไหมครับ <laughs> ลืมบอกว่าตัวรถมีล้อมาด้วยนะครับ และน้องตัวนี้คือตัวหน้ากล่องท่าที่มีเสียงอารมณ์แบบสวัสดี เรานุกนะโอ้น้องดูเหงาเกิน น้องตัวนี้เป็นความเรียบที่ดูน่ารักสุดๆเลยครับ แล้วก็มาพร้อม prop ชิ้นนี้ลงตัวสุดๆเลย มาต่อกันที่ตัวถัดไป ส่วนตัวเบนชอบน้องตัวนี้มากๆเลยครับ มีลูกเล่นเป็นหัวไมโครเวฟ คือเบนก็ไม่แน่ใจว่าคือไมโครเวฟหรือว่าเตาอบกันแน่ แต่ที่แน่ๆ น้องต้องได้ชิ้นนี้มาจากกองขยะชัวร์ก็มันอยู่คนเดียวอ่ะ จะทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครว่า และตัวที่รอคอยมาแล้วครับ น้องจระเข้ถ้าน้องอยากจะลงบ่อน้ำแบบไม่อันตราย ก็ปลอมตัวเป็นจระเข้ไปเลยสิครับ แบบนี้แหละปลอดภัยที่สุด เอาจริงๆ ใครเขาสอนมา <laughs> แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง detail บอกเลยครับ ว่าตัวนี้สวยมาก เป็นตัวนอนที่ดูกระปุกกระปิกสุดๆเลย เราเดินทางมาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ และแน่นอนครับ น้องนุ๊กขอทำภารกิจสุดท้ายในวันนี้ แบบชิลๆด้วยการแคมปิ้งกับน้องเหมียวเพื่อนคู่ใจ และนี่คือปลาที่ตกมาได้เมื่อช่วงเช้าไงล่ะครับ ครบแล้วครับทั้ง 8 ตัวในซีรีส์นี้ ใครที่เป็นแฟนคลับน้องนุ๊กหรือกำลังอยากจะเข้าด้อมนุ๊กเบนบอกเลยครับ ซีรีส์นี้น่ารักไม่แพ้ซีรีส์ก่อนๆเลยครับ เด็กน้อยตาใสที่จริงใจไปตามเก็บกันเลย 52 Toy Official นะครับ